สถานการณ์ที่ด่านสัตตะโสมเริ่มตึงเครียดขึ้นทุกชั่วโมงเมื่อหน่วยลาดตระเวนไทยตรวจพบสัญญาณความเคลื่อนไหวผิดปกติบนพื้นที่สูงพร้อมภาพอินฟราเรดแสดงกลุ่มกำลังไม่ทราบฝ่ายเคลื่อนตัวเข้าใกล้เขตแดนอย่างรวดเร็วขณะเดียวกันโดรนจำนวนมากจากฝั่งกัมพูชาปรากฏบนท้องฟ้าบินสำรวจในระดับต่ำจนทหารไทยต้องส่งสัญญาณเตือนภัยขั้นสูงสุดกองกำลังในพื้นที่ทั้งหมดถูกสั่งยกระดับการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดทั้งตั้งจุดตรวจใหม่เสริมเครื่องตรวจจับความร้อนและขยายวงควบคุมพื้นที่ในรัศมีหลายกิโลเมตรชาวบ้านที่อาศัยใกล้แนวชายแดนใด รับประกาศให้อพยพด่วนเพื่อความปลอดภัยจากความเสี่ยงของเหตุปะทะที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทหารไทยในพื้นที่ยังคงตรึงกำลังเต็มรูปแบบพร้อมใช้ระบบส่องกลางคืนและอุปกรณ์ตรวจจับสัญญาณรบกวนเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวตลอด 24 ชั่วโมงบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและเสียงเตือนภัยดังเป็นระยะขณะที่ผู้บังคับบัญชาส่งกำลังเสริมเข้าสนับสนุนแนวหน้าอย่างต่อเนื่องทำให้พื้นที่สัตตะโสมกลายเป็นจุดโฟกัสสำคัญของทั้งประเทศทุกคนต่างลุ้นว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้จะยุติลงหรือปะทุลุกเป็นไฟในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า